การให้ประชาชน เลือกตัวแทนการเลือกตั้ง จากหมู่บ้าน มีประโยชน์มาก หนึ่งก็คือ คนในหมู่บ้าน สามารถก้าวมาเป็น ผู้รับใช้ชาติ คือนักการเมือง ในทุกระดับ ข้อต่อมา ชาวบ้านช่วยกันคัดสรรคนดีของหมู่บ้าน เพื่อมี นักการเมืองที่ดี มากยิ่งขึ้น คนที่ไม่ดีในหมู่บ้านไม่สามารถจะเข้ามาได้ การซื้อเสียง จะมีการเสียชื่อเสียงกันทั้ง ครอบครัว ยาวไปถึงลูกหลาน ที่ทำประวัติเสีย ทำให้ไม่สามารถจะเข้ามาเป็น ตัวแทนการเลือกตั้ง ซึ่งตัวแทนการเลือกตั้งนี่แหละ จะมีสิทธิ์ที่จะไปสมัคร เป็นนักการเมือง ในทุกสนาม เมื่อเป็นเช่นนี้ คนในหมู่บ้านก็จะรักษาคุณภาพ ความดีความงาม จิตอาสาเพื่อสังคม เพื่อให้ได้รับการเลือกเป็นทปรต หรือตัวแทนการเลือกตั้ง สิทธิ์ตรงนี้เมื่อเข้าไปแล้ว ทำหน้าที่ขั้นต้นคือ พินิจพิจารณา ผู้ที่สมัครเสนอตัว เป็นนักการเมืองในสนามนั้นๆอันนี้คือหน้าที่ขั้นต้นเลย ส่วนหน้าที่ที่สองสำหรับคนที่มีความสามารถ และคิดว่าตนเองนั้นนะมีคุณธรรมความดี ให้สาสามารถเสนอตัว เป็นนักการเมืองในสนามนั้นๆได้ทันที ภายในระยะเวลาจำกัด ตรงนี้บอกว่าจำกัดไม่มีการเปิดรับสมัคร เมื่อไป ถึงเวทีที่กกต.จัด จะเปิดเวลาให้ สมัคร ในเวลาจำกัด กี่คนกี่คนขึ้นอยู่กับว่า หมดเวลาเมื่อไหร่ ตัวเวลานี้จะเป็นตัวบอกไม่ให้มีเวลาที่จะไปซื้อเสียงหรือว่าหัวกันได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวทีที่กกต.จัด จะเป็นเวทีทปรต.เข้าไปทุกหมู่บ้าน ถูกวาง พื้นที่ให้จำกัดลง ไปใน ที่นั่งของตนเอง ห้ามที่จะพูดคุย ในขณะที่มีการประชุม ห้ามปรึกษา ห้ามใช้โทรศัพท์อันนี้เป็นกติกา เพื่อป้องกันไม่ให้มีการ ติดต่อซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือว่าจะมาเป็นการหัวแบบสวที่มีข่าว ส่วนผู้ที่เสนอตัวไปเป็น นักการเมือง มีหน้าที่ ขึ้นไปโชว์วิสัยทัศน์ ตามระยะเวลาที่เขากำหนด เนื้อหาที่กำหนด ส่วนทปรตที่อยู่ข้างล่าง มีหน้าที่พิจารณาโดยมีหัวข้อ ให้พิจารณา ว่าบุคคล ที่ไปโชว์ ความสามารถของตนเอง อยากจะเป็นสสอยากจะเป็นอบตนั้น มีความเหมาะสมอย่างไร ซึ่งแบบฟอร์มตัวนี้ก็จะมีด้วยกันห้าหัวข้อ หนึ่งก็คือด้านบุคลิกภาพเหมาะสมไหม สองก็คือ การใช้ภาษา ท่วงที การพูดและการใช้ภาษาคล่องตัวไหม พอจะเชื่อได้ไหมว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ข้อที่สามก็คือ อาชีพ ทักษะอาชีพ เขาเคยมีการงานอย่างไรมีความสามารถอย่างไรเรียนรู้อย่างไรไปจบมาที่ไหน นะตรงนี้ มีพื้นฐานอย่างไร จบด็อกเตอร์มาหรือว่าจบปริญญาตรี เออจบด็อกเตอร์แล้วจบจากเมืองนอกมาจากประเทศไหน อันนี้สามารถจะพูดได้ สิ่งสุดท้าย ก็คือเรื่องของ ถ้าหากได้เป็นสส จะทำอะไรให้กับประชาชน อ่าอันนี้สำคัญ เพราะทุกอย่างจะถูกบันทึกไว้หมด ไม่ว่าในเวทีของกกตจัด หรือว่าเวทีที่ผู้ใหญ่บ้านและตัวแทนกกตจัด เป็นการจัดเลือกทปรตขึ้นมานั้น จะต้องบันทึกวิดีโอคลิปไว้หมด นี่แหละคือสัญญาประชาชน อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวทีทปรต จะไม่มีกลุ่มการเมืองกลุ่มอิทธิพล นายทุน เข้ามาหนุนหรือว่า เอาเงินมาหว่านมายึด ตัวท่านเองทุกคนคิดว่ามีความสามารถไหม มีความสามารถก็ไปโชว์ความสามารถมีความดีก็ไปโชว์ความดี มีคุณธรรมก็ไปโชว์คุณธรรม นี่คือการพัฒนาการเมืองให้ไปสู่ ระบบคุณธรรม นักการเมืองจะดีมากยิ่งขึ้น เพราะมันจะแข่งการทำดีจากหมู่บ้าน ไปถึง ระดับตำบล อำเภอจังหวัด และประเทศ นี่คือสิ่งที่ดีกว่ามิใช่หรือ ขอให้ประชาชนประชาชนช่วยกัน รณรงค์ ให้มีการเลือกตั้งในรูปแบบใหม่ คือการเลือกตัวแทนเพื่อการเลือกตั้ง ให้ตัวแทน เพื่อการเลือกตั้งไปทำหน้าที่ในการเลือกนักการเมืองอีก อีกครั้งหนึ่ง เลาะ ทิ้ง ระบบพรรคการเมืองไปให้หมดเพราะมันเป็นการเอาพวกมาลากตั้งยัดใส่มือประชาชน ไม่สามารถจะรู้รากเหง้า ไม่รู้แม้ประวัติ เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้มีแต่โปรไฟล์ปลอมๆความสามารถปลอมๆปริญญาก็ปลอมนะ อย่างนี้ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง เราจะต้องตรวจสอบ ลงถึงรากลึก ดังนั้นทปลต ที่มาจากหมู่บ้านไหนอย่าคิดว่า จะสอดแทรกเข้ามาได้ เพราะ มีชาวบ้าน เป็นเหมือนตาสับปะรด และอีกอย่างหนึ่ง ผู้ที่ไปซื้อสิทธิ์ ขายเสียง จะมีความผิด ทั้งคู่ซื้อสิทธิ์และขายเสียง ซื้อกี่คนก็ผิดไปตามกระทงที่ซื้อนั่นแหละ ส่วนผู้ที่ขายนี่ ก็ผิดเหมือนกัน คือผิดทั้งสองด้านเลยคราวนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นบุคคลที่ เป็นต่างด้าวมาสวม อยู่ในหมู่บ้าน และพยายามที่จะเข้ามาเป็นทปลต ก็ขอให้คิดนะ มีพื้นฐาน ทางครอบครัวอย่างไร ท่านมีประวัติ การอยู่ในประเทศไทยมากน้อยขนาดไหน เราไม่ได้ปิดกั้นคนต่างด้าวแต่ควรจะให้คนต่างด้าวนั้นนะโอนสัญชาติมาเป็นเป็นคนไทยที่ถูกต้องมิใช่ว่ามาฆ่าคนไทยสวมชื่อ เอาคนตายมาเอาคนตายมาเป็นเป็นคนไทย หรือว่าต่างด้าวสวมชื่อคนไทยนะ แล้วมาใช้สิทธิ์ แทน ทั้งที่คนไทยนั้นตายไปแล้ว เหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนวิธีการเลือกตั้งใหม่ ด้วยวิธีนี้ ยุบทุกพรรคการเมือง ให้สมัครอิสระ ให้ชาวบ้านทุกหมู่บ้านคัดเลือกคนดี เข้าไปแข่งขัน เพื่อเป็นนักการเมือง เอาแบบนี้ดีที่สุด